มาดูทิศทางของเศรษฐกิจไทยกันนะคะว่าปีนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป โดยเฉพาะผลกระทบจากโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะคะผู้นำสหรัฐนั่นเองค่ะ
ค่ะ
วันนี้เป็นมุมมองนะคะจากทาง SCB WEALTH ค่ะ โดย SCB WEALTH นะคะได้ยกทีม Advisory บริการลูกค้าครบมิติค่ะ คุณสอนชัยสุเนตา CFA รองผู้จัดการใหญ่ ผู้บริหารสายงาน Wealth and Investment Product ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ เปิดเผยค่ะว่า SCB WEALTH จัดงาน SCB WEALTH Holistic Experts ในหัวข้อ Tomorrow's Wealth Key Investment Trend Defining 2025 โดยทีมผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนที่ครอบคลุมทุกมิติทางด้านเศรษฐกิจและการลงทุนค่ะ ที่สามารถให้คำแนะนำครบทุกองค์รวมของ SCB WEALTH Holistic เพื่อให้นักลงทุนนะคะ สามารถวางแผนการลงทุนได้อย่างมั่นใจ และมีประสิทธิภาพ SCB WEALTH ยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางค่ะ SCB EIC นะคะประเมินเศรษฐกิจโลกขยายตัวชะลอลงจากปีก่อนนะคะ จากนโยบายทรัมป์ 2.0 ที่กระทบเศรษฐกิจโลก ผ่านช่องทางการค้า การลงทุน และการเคลื่อนย้ายแรงงาน คาดว่าปีนี้เฟดลดดอกเบี้ยรวม 50 basis point เพื่อรองรับความเสี่ยงเงินเฟ้อที่อาจเพิ่มขึ้นจากการขึ้นภาษีนำเข้า และการกระตุ้นการลงทุนในประเทศค่ะ ขณะที่เศรษฐกิจไทยนะคะโตที่ 2.4%รับผลกระทบการกีดกันการค้าจากสหรัฐนะคะ เนื่องจากสินค้าส่งออกของไทย เป็นกลุ่มสินค้าที่สหรัฐนั้นตั้งเป้าลดการขาดดุลการค้า และต้องการสนับสนุนห่วงโซ่อุปทานในประเทศทดแทน พร้อมประเมินค่ะ ไทยปรับลดดอกเบี้ยหนึ่งครั้งในช่วงครึ่งแรกของปีอยู่ที่ 2%ค่ะ
แต่ละเฟสของช่วงชีวิตลูกค้าเนี่ยความแตกต่างมันเปลี่ยนไป เราก็ต้อง customize solution เนี่ยให้ตอบโจทย์นะครับ เมื่อตอบโจทย์แล้วเราก็จะต้องคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในแต่ละช่วงเนี่ยที่จะมาตอบโจทย์เรื่อง advisory แล้วก็เอาผลิตภัณฑ์นั้นนะที่ดีที่สุดนะครับในแต่ละประเภทเนี่ยมาเรียกว่า bundling แล้วก็เป็น solution base ให้กับลูกค้า อันนั้นก็คือโจทย์ของ SCB WEALTH นะครับ
ขณะที่ SCB CIO แนะตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ โดดเด่นที่สุดค่ะ ผลตอบแทนมีโอกาสเหนือตลาดหุ้นโลก จากกำไรของบริษัทจดทะเบียน ที่มีแนวโน้มเติบโตดี แม้ valuation แพง แนะลงทุนระยะยาวนะคะ ในกลุ่ม Quality Growth เกาะกระแส AI ทางด้านของ InnovestX แนะนำค่ะ ลงทุนแบบเก็งกำไรนะคะ ประเมินเป้าหมายดัชนีหุ้นไทยปีนี้อยู่ที่ 1,550 จุดค่ะ จากปัจจัยสนับสนุนจากการเติบโตของผลการดำเนินงาน และมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลค่ะ และ Family Office พร้อมให้คำปรึกษาการลงทุนในแต่ละช่วงชีวิต เพื่อความมั่งคั่งทางการเงินในอนาคตค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมเองนะคะสนใจในการที่จะวางแผนการลงทุนสร้างความมั่งคั่งนะคะ ก็สามารถสอบถามกันไปได้แล้วค่ะ ที่ SCB WEALTH นะคะ